เมื่อเอ่ยถึงคำว่าศิลปะแล้ว อาจจะมีคนหลายๆคนที่ชื่นชม ชื่นชอบ ศรัทธาและหลงใหลในงานศิลปะ แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจมีคนที่เฉยๆ หรือไม่ชอบในงานศิลปะเอาซะเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่ถ้าจะหาบุคคลที่มีความจงเกลียดจงชังศิลปะ ถึงขั้นต้องทำลายล้างผลาญให้สิ้นไปนั้น คงไม่มี เพราะศิลปะถือได้ว่าเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ผู้ทำลาย แม้บางครั้งเนื้อหาของงานศิลปะบางชิ้น อาจจะดูรุนแรงหรือโศกเศร้าไปบ้าง แต่ก็เพียงเพื่อกระตุ้นให้ผู้ดูตระหนักถึงสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เป็นความสุขยิ่งกว่าทั้งสิ้นสมัยก่อนมีคำกล่าวไว้ว่า จะดูงานศิลปะให้เข้าใจนั้นต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปดู ทั้งที่ความจริงแล้วชีวิตคนเราคลุกคลีอยู่กับศิลปะมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม หรือดนตรี ศิลปะบางอย่างเราอาจจะคุ้นเคย แต่บางอย่างอาจจะไม่คุ้นเคยถ้าหากเราตั้งคำถามว่า ศิลปะมีประโยชน์อย่างไร สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักศิลปะจริงๆ ก็คงบอกได้ว่าไม่มีประโยชน์ เพราะศิลปะไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย ใช้หุงข้าว ถูบ้าน หรือไปไถนาก็ไม่ได้ ซ้ำตัวมันเองยังมีส่วนทำให้คนฟุ้งเฟ้อไปกับความงามอันไร้สาระและราคาอันแสนแพงของตัวมันเองอีกด้วยศิลปะไม่มีประโยชน์อย่างนั้นจริงๆหรือ งานศิลปะที่ใช้ประดับไว้ภายในห้อง ไม่ได้ทำให้ห้องเย็นขึ้นหรือสว่างขึ้น ศิลปะไม่ได้มีประโยชน์ทางกายภาพอย่างนั้น แต่ศิลปะมีประโยชน์ทางด้านจิตใจ และทางด้านพุทธิปัญญา เราลองตั้งคำถามใหม่ดูว่า ทำไมคนป่าจึงต้องเอาสีมาทาตัวทาหน้า ทำไมคนยุคหินต้องเขียนภาพไว้ในถ้ำ ทำไมคนบ้านเชียงต้องเขียนลวดลายลงบนภาชนะต่างๆ ทำไมคนทั่วโลกจึงหลั่งไหลไปกรุงโรมเพื่อเข้าชมภาพเขียนอันลือลั่นในพิพิธภัณฑ์ปีละหลายล้านคน ทำไมประเทศญี่ปุ่นซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วต้องออกแบบสินค้าทุกชนิดให้งดงามและพิถีพิถัน ทำไมภาพเขียนดอกทานตะวันของวินเซนต์แวนโกะจึงต้องถูกประมูลด้วยราคาที่แสนแพงถึง สามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ และทำไมหญิงสาวในปัจจุบันยังคงแต่งหน้าทาปากเยี่ยงเดียวกับบรรพบุรุษที่ทำครั้งบรรพกาล คำถามเหล่านี้แสดงให้เห็นลำดับวิวัฒนาการความงามของมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน นั่นคือการสอดประสานอย่างลงตัวของความงาม ศิลปะและการดำรงอยู่ของมนุษย์ มนุษย์เรานั้นรักสวยรักงาม และความสวยงามนั้นพัฒนาขึ้นด้วยศิลปะ ดังนั้นศิลปะจึงมีอิทธิพลต่อมนุษย์ พูดกันง่ายๆก็คือ ใครที่มีศิลปะน้อย ความเป็นคนย่อมน้อยลง